เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีบริการ พี ที ที Station สาขาวิภาวดี หกสิบสอง กรุงเทพมหานครทรงเปิดร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นสาขาที่ สิบเอ็ด นับตั้งแต่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานชื่อพัดพัดเพื่อเป็นตราสินค้าของมูลนิธิชัยพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเป็นสาขาที่สองที่เปิดในสถานีบริการ พี ที ที Station มีบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนสนับสนุนพื้นที่และงบประมาณในการตกแต่งช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดและผลิตภัณฑ์ของพัดพัดให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนมีหลากหลายและแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเรื่องราวและแนวทางการพัฒนาเพื่อราษฎรที่เป็นผู้ผลิตเกิดความภาคภูมิใจและผู้ซื้อเกิดความพึงพอใจควบคู่กัน ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องตามแนวพระราชดำริภายใต้หลักคิดที่ว่าพัดพัดพัฒนาคนพัฒนาความคิดพัฒนาชีวิตช่วยเหลือราษฎรให้มีความกินดีอยู่ดีจนเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนาได้อย่างแท้จริง ร้านพัดพัดจึงเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงผู้ผลิตและผู้บริโภคเพื่อตอบสนองความต้องการของทั้งสองฝ่ายที่มุ่งสร้างความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมสร้างการอยู่ร่วมกันในสังคมบนพื้นฐานแห่งการเอาใจใส่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อนำไปสู่สังคมที่ยั่งยืนและมีความสุขต่อไปในอนาคต ปัจจุบันร้านพัดพัดมี สิบเอ็ด สาขาอาทิสาขาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสาขาไอคอนสยามสาขาโครงการทหารพันดีค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลาและสาขาสถานีบริการ พี ที ที Station วิภาวดี หกสิบสอง ผลิตภัณฑ์พัดพัดยังมีวางจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปด้วย เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตซึ่งกลุ่มบริษัทโตชิบ้าประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบห้า ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ในการนี้ทรงวาดภาพการ์ตูนรูปสัตว์ต่างๆหลากสีสันด้วยสีอะคริลิกเพื่อทรงเปิดงานและพระราชทานเป็นที่ระลึก จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ได้พระราชทานในพิธีเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร ร้อยสี่สิบห้า จำนวน สิบสาม ภาพ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชมพระปรีชาสามารถด้านงานศิลปะ รวมถึงผลงานของศิลปินระดับประเทศ ผลงานของคณะกรรมการผู้ตัดสิน และผลงานรางวัลยอดเยี่ยมและดีเด่นจากการประกวดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กว่า ห้าสิบ ชิ้น เพื่อแสดงให้เห็นพัฒนาการของศิลปะและความสามารถของศิลปินรุ่นใหม่ในแต่ละช่วงเวลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น เจ็ด ทอดพระเนตรผลงานศิลปกรรมโครงการบ่มเพาะและสร้างสรรค์เครือข่ายศิลปินรุ่นใหม่ Early Years Project ซึ่งสร้างสรรค์ผลงานในทัศนะมุมมองอัตลักษณ์ การแสดงออกของศิลปินร่วมสมัยเชื่อมโยงกับบริบทของโลกปัจจุบันที่กำลังพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างซับซ้อนและรวดเร็ว กลุ่มบริษัทโตชิบ้าประเทศไทยจัดประกวดศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปี ภายใต้ปรัชญาของการนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต ที่ผ่านมามีผลงานส่งเข้าประกวดกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ชิ้น เป็นที่ยอมรับถึงมาตรฐานการตัดสินของศิลปินแห่งชาติ และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ณ ห้องสตูดิโอชั้น สี่ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุ